ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดถนนดำไส้หลักเส้น333อู่ทองด่านช้างนะครับ นครปฐมอุทัยธานี เป็นที่ดินเหมาะกับการ ลงทุน เปิดกิจการร้านค้าร้านอาหารโกดังคลังสินค้ารับซื้อของเก่า หรือว่าอู่ซ่อมนะครับได้ทุกอย่างเลยนะครับติดเส้น ถนนสายหลักเส้น333มีรถตู้วิ่งผ่าน นะครับนครปฐมด่านช้างอุทัยธานี นครปฐมนะครับกรุงเทพมหานครนะครับเส้นนี้เลย ที่ดินแปลงนี้นะครับแบ่งขายนะครับในใบโฉนดประมาณ10ไร่นะครับแบ่งขายแค่3ไร่ นะครับแบ่งขายแค่เพียง3ไร่เท่านั้นนะครับ3ไร่1ล้านไร่ละ1ล้านบาท3ไร่3ล้านบาทเป็นใบโฉนดคุดแดง อยู่ในอำเภอ ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็จะมีรถตู้รถยนต์วิ่งผ่านอยู่ทั้งวันนะครับ ตลอดเส้นทางนี้ น้ำไฟฟ้าประปาอยู่นะครับอยู่หน้าแปลง ด้านหน้าก็จะเป็นคลอง ระบายน้ำนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้เลย นะครับด้านข้างก็เป็นที่โล่งโปร่งนะครับเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา เหมาะกับการเปิดกิจการ เท่านั้นนะครับ ร้านอาหารรีสอร์ท นะครับโรงแรมได้หมดเลยนะครับที่พักรถปั๊มน้ำมัน โกดังคลังสินค้าเปิดอู่นะครับได้หมดเลยนะครับเพราะว่า เส้นนี้มันติดสายหลักนะครับแบ่งขาย3ไร่นะครับ หน้ากว้างของแปลงที่ดินแปลงนี้ที่จะแบ่งขายนะครับลักษณะ ใกล้เคียง 60-70 เมตรนะครับใช้คำว่าใกล้เคียง 60-70 เมตรถนนเส้นนี้นะครับเจ้าของหรือออกนะครับขยับ ไปใช้ด้านหนึ่งนะครับเพราะว่าเข้าแบ่งขายเป็น ที่แบ่งขายนะครับเป็นใบ10ไร่นะครับแบ่งขายเพียง3ไร่ลักษณะสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับแบ่งขาย3ไร่ลักษณะสี่เหลี่ยมพื้นผ้าไร่ละ1ล้านบาท อยู่ในตำบลสะกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่ดินแปลงนี้ จากตรงนี้นะครับไปตลาดโรงเกลือและปั๊มปตท.ตลาดสะกระโจมไม่เกิน5กิโลนะครับ ไฟแดง ตลาดสะกระโจมโรงเกลือปั๊มน้ำมันนะครับ จากที่ดินแปลงนี้ประมาณไม่เกิน5กิโลนะครับ ไม่เกิน5กิโลนะครับก็จะมีรถยนต์รถตู้วิ่งผ่าน นะครับใต้333อู่ทองด่านช้าง นะครับหรือว่านครปฐมด่านช้างไปอุทัยธานีนะครับแปลงนี้เลยเส้นนี้เลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลย ไฟฟ้าแรงสูงสองฝั่งอนาคต ขยาย4เลนแน่นอนนะครับ แปลงนี้อนาคตขยาย4เลนแน่นอนนะครับ มองเห็นไฟแดงลิบๆนะครับประมาณ3-5 กิโลนะครับ จากไฟแดงสี่แยก นะครับ ตลาดสักกระโจมโรงเกลือนะครับแปลงนี้เลยนะครับเหมาะกับกิจการของท่าน ซื้อวันนี้นะครับ ซื้อวันนี้มีโอกาส รวยในวันข้างหน้านะครับ เพราะว่าที่ดิน นะครับเพราะว่าที่ดินติดสายหลักครับเส้นนี้นะครับจะไปอู่ทอง อำเภอด่านช้างนะครับเนี่ยอู่ทองด่านช้างเส้นนี้เลย แปลงนี้นะครับ20กว่าไร่ขายไปแล้วนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้ นี้เลยนะครับ ทุนท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ จากทีมงานของ ประดิษฐ์ขายที่ดินนะครับ ท่านถนัด นะครับ ลูกทีมลงค่ายแปลงไหนก็ติดต่อแปลงนั้นนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลย ติดถนนสายหลักเส้น333อู่ทองด่านช้างนะครับ ไร่ละ1 ล้านบาท3ไร่แบ่งค่ายนะครับโฉนดคุดแดง ลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ย ที่สวยมากเลยนะครับ แบ่งค่ายลักษณะรูปสี่เหลี่ยม นะครับ ไฟฟ้าแรงสูงหน้าแปลง แบ่งค่ายลักษณะรูปสี่เหลี่ยมนะครับ จากที่ดินไปเซ็นทรัลเวสเกตประมาณ 120 กิโลนะครับ ไปจังหวัดสุพรรณประมาณ 60 กิโล ไปอำเภอดอนเจดีย์ประมาณ 20 กิโลนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย ทุนท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ โอเคนะครับ